สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Lyn กันอีกแล้วนะ วันนี้ Lyn จะมาเปิดกลุคลัง เคสโทรศัพท์ iPhone นะคะ ซึ่งรุ่นที่ Lyn ใช้อยู่เนี่ยก็เป็นรุ่น iPhone เจ็ด Plus นะคะ เครื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมาเล่าประวัติความเป็นมาด้วยว่าได้มายังไงอะไรยังไงนะ เคสโทรศัพท์ก่อนทุกคน Lyn เนี่ยมีเคสโทรศัพท์เยอะมากนะ หลายคนอาจจะมีเยอะกว่า Lyn นะ แต่ว่า Lyn เนี่ยมีประมาณนี้เลย ถือว่าก็เยอะอยู่นะทุกคน คือโทรศัพท์เครื่องเดียวจะต้องจำเป็นมีเคสโทรศัพท์เยอะขนาดนี้เลยเหรอ คือบางคนอาจจะสะสมหรือว่าความชอบนะ แต่ว่า Lyn คือ เนี่ย ใช้ไม่หมดนะ เก็บไว้แล้วก็แบบทิ้งเยอะมาก มาอันแรกกันเลยดีกว่า นี่อันนี้ ขออภัยในความสภาพสดๆเน่าๆของมันนะ อันนี้คืออันแรกที่ Lyn ซื้อเลยคือ Lyn ออกจากช็อปปุ๊บ วันรุ่งขึ้น Lyn ไปจตุจักรเลยค่ะ ไปจตุจักร แล้วก็ไปซื้ออันนี้ค่ะ มันเป็นเคสใสนะทุกคน เคสใสเมื่อประมาณ <laughs> ห้าปีที่แล้ว เคสใสประมาณห้าปีที่แล้ว เนี่ย ดูสภาพ อันนี้ อันนี้ไม่ได้แถมมานะ อันนี้เอามาติดเอง ไม่รู้ว่าทำไมเคสใสมันกลายเป็นสภาพขุ่นมัวได้ขนาดนี้ น่าจะเป็นสภาพอากาศความชื้นอะไรต่างๆนานา ดูดิทุกคน อันนี้ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทมั้ง หรือ หรือหนึ่งร้อยเนี่ย หนึ่งร้อยกว่าๆ จำได้ว่าหนึ่งร้อยกว่าบาท เนี่ยนะคะ อันนี้อันแรก รุ่นโทรศัพท์ของ Lyn ก็คือ iPhone iPhone เจ็ด Plus นะ เดี๋ยวจะมาพูดถึงประวัติอย่างที่บอก นี่อันแรกผ่านไป อันที่สองก็น่าจะอันนี้นะ อันนี้แล้วก็ อีกอันนึงอะไม่รู้หายไปไหนแล้ว จำได้ว่าไปห้างห้างหนึ่งกับแม่แล้วก็แม่ซื้อให้ แล้ว Lyn ชอบมากทุกคนดูมันเป็นกระจกนะ เอาเห็นหน้าตัวเองเฉย มันเป็นกระจกนะทุกคนเนี่ย Lyn ชอบมากเอาไว้ส่องตัวเอง ตอนนั้นซื้อมาก็หนึ่งร้อยบาทน่าจะ แล้วมันก็เป็นรูปอันนี้ด้วยเห็นปะ Little Twin Star and My Pony แล้วก็ พระจันทร์นะคะ อีกอย่างเป็นกระจกด้วยแต่ดูสภาพนะ ณ ปัจจุบันนะ ณ ปัจจุบันเป็นอย่างนี้ไปแล้ว เออ ก็ไม่ได้ใช้งานแล้วนะคะ อันนี้ อันที่สอง ผ่านไป อันที่สามที่สี่ก็น่าจะเป็นอันนี้ นี่ น้องหมีภู ถามว่าทำไมถึงน้องหมีภู ช่วงนั้นมันฮิตทุกคน ช่วงนั้นมันฮิตไอตัวเนี้ย ที่มันจะเป็นแบบเกาะตรงนี้จะเป็นรูปน้องหมา น้องแมว น้องตัวการ์ตูนต่างๆ นะ แล้วก็เมื่อก่อนมันจะมีอันนี้ด้วย ไอที่เป็น pop it ที่มันแบบวางตั้งได้ ที่เราแบบกดออกมาแล้วก็ตั้งได้อะทุกคน อันนั้นฮิตมาก แล้ว Lyn ก็ชอบมาก Lyn ก็ซื้อแล้วเมื่อก่อน ตอนซื้อมาประมาณหนึ่งร้อยบาท แล้วก็ไม่รวมอันนี้นะ มันจะมีสายอันนี้ด้วย สายของคอเป็นรูปหมีภูทุกคนเป็นเซตเลย เป็นเซตเลยร้อยร้อยหนึ่งเองทุกคนหลินก็แบบชอบมากอันเนี้ย ไม่ไม่มั่นใจเรื่องราคานะ แต่ว่าคือมันผ่านมานานแล้วสักพักหนึ่งแล้วก็น่าจะแบบ เออราคาก็คือหลักร้อยนั่นแหละนะ เนี่ยเนี่ยหลินชอบมากเนี่ยมันมีสายของคอทุกคนช่วงนั้นมันจะฮิตมากตอนมัธยมใช่ไหมตอนสี่ห้าปีที่มันเป็นสายของคอใช่ไหมแล้วก็ห้อยอย่างเงี้ย เออ แล้วก็แบบหยิบขึ้นมาใช้งานแล้วก็ห้อยลงไป ชอบมากอันนี้อะ favorite number one ตอนนั้นนะ แล้วก็มีอันนี้ เป็นน้อง Snoopy ชอบมาก
ชอบมาก
เพราะหลินชอบ Snoopy นะทุกคนดู แล้วมันเป็นสีเหลืองอะสดใสมาก หยิบขึ้นมานี่แบบอย่างเงี้ย อ๋อ อันนี้ก็น่าจะหนึ่งร้อยบาทเหมือนกัน หลักร้อยนะทุกคนหลักร้อยเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้ขาดไปแล้วนะ ระหว่างที่เสียบใส่ชาร์จกับลำโพงตรงเนี้ย ดูความเยินของมันนะคะ โอ้ยอันนี้ก็นะ ชอบมากเหมือนกัน นี่อันนี้เพื่อนหลินให้ อ๋อจำได้แล้วทุกคนคือตอนนั้นอะเออหลินมีเพื่อนที่มหาลัยใช่ไหม ตอนนั้นมหาลัยแล้ว ก็คือประมาณปีหนึ่งนั่นแหละ แล้วก็มีเพื่อนที่ใช้รุ่น iPhone เจ็ด เหมือนกัน นางก็เอาเคสของนางมาแลกกัน คือเราแลกกันนางเอาอันนี้มาแลก แลกกับอีกอันหนึ่งของหลินที่ซื้อคู่กันตอนนั้นอะหายไปแล้ว ก็อยู่ที่นางนั่นแหละ เนี่ยแลกอันนี้มานะคะ เป็นสีโอรสไหมส้มๆโอรสชมพู แล้วก็เหมือนกันตอนนั้นก็มีกางเกง นางมาบ้านนางมาเที่ยวบ้าน ก็เอากางเกงช้างนางมาแลกกางเกงฉันจ้า เป็นกางเกงขายาวเหมือนกัน แล้วนางบอกนางไม่ชอบกางเกงช้างมันใหญ่มันไม่สวยนางก็มาแลกของฉัน ตลกมากตอนนั้นแลกกันไปแลกกันมา นี่อันนี้คริสต์มาสนางให้นี้ค่ะ คริสต์มาสนางนางบอกนางมีเยอะไม่ต้องห่วงให้ ฟรีคริสต์มาส ให้นี้สีสวยไหมทุกคน อันนี้ได้มาฟรีนะคะ สีฟ้ากับสีเทาๆหน่อย อ๋อลืมให้ดูข้างล่าง ข้างล่างเป็น เป็นแบบคนละสไตล์เลยนะ ตูด ตูดโผล่กับตูด ที่ห่อหุ้มได้ ซึ่งไปร้านมา เขาเออรับเปลี่ยนวงเล็บเปลี่ยนแบตเตอรี่อะไรอย่างนี้ เขาก็บอกว่าแนะนำว่าถ้าซื้อเคสอย่าซื้อแบบประมาณเนี้ย เพราะว่ามันจะอับ มันจะอับแล้วมันจะทำให้แบบฝุ่นเข้าไปเคลอะได้ หลินก็เลยแบบ เออ ตอนนี้หลินก็เลยชอบแบบนี้มากกว่า นะ ต่อไปถ้าซื้อ แล้วก็อีกอันนึงที่ใช้ปัจจุบันอยู่ก็คืออันนี้นะคะ สีแดง เนี่ยเห็นไหมหลินจะชอบแบบนี้แล้วนะตอนเนี้ย อันนี้คือที่ใช้ปัจจุบันแล้วก็นางซื้อให้เหมือนกัน เออ นางให้เหมือนกัน นางซื้อให้เหมือนกันนะคะ นี่ แล้วก็ต่อมาเลยละกัน อันนี้น่าจะหนึ่งร้อยบาทเหมือนกันเป็นเคสใส เคสใสที่ไม่มีอะไรก็ช่วงนั้นเหมือนกันฮิต ฮิตเอารูปโพลารอยด์เออ เอารูปภาพมาต่างๆ เอาเงินมาใส่ข้างหลัง แล้วก็แปะโทรศัพท์ อันนี้ในแอปพลิเคชัน ถูก อันเนี้ยไม่ไม่เท่าไหร่ไม่กี่สิบบาทนะคะ น้องหมีคุกกิ้งทำไข่ดาวอยู่ ล่าสุด ล่าสุดที่หลินซื้อก็คืออันนี้ค่ะ น้องนุปปี้ ถามว่าหลินชอบสนุปปี้หรอ ใช่ ก็ชอบ มันน่ารักดีนะ เป็นสีม่วงนะคะ ใส่แล้วก็จะบวมๆหน่อย ก็เลยไม่ค่อยชอบอะ แต่ก็น่ารักดีแบบเปลี่ยนเปลี่ยนไว้เปลี่ยนนะ แล้วก็อาจจะมีแบบใส่แบบของอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มันก็จะเห็นใช่ไหม ถ้าเป็นเครื่องสีขาวนะ แต่ของหลินเป็นเครื่องสีดำไงทุกคน มันก็เลยมองไม่เห็นอะไรเท่าไหร่ อันนี้ก็หลักสิบเหมือนกันนะคะ ไปหากันได้ ไปหาตำกันได้ทุกคน อ่ะเดี๋ยวหลินจะมาโชว์เครื่องหน่อย สภาพหลังจากผ่านการสมบุกสมบันใช้งาน อ้อละหลายๆคนอาจจะงงว่านี่คืออะไร อันนี้คือแมกเนตนะคะ ที่ติดกับเวลาเราขึ้นรถอะแล้วเราก็เอาอันเนี้ยแปะตรงนี้ ข้างหลังโทรศัพท์ แล้วก็ใส่เคส แล้วก็ไปแปะ เหมือนเป็นแมกเนตที่ว่าที่ตั้งโทรศัพท์ ก็อันนี้คือสภาพสดๆ iPhone เจ็ด Plus ของหลิน ที่ใช้งานมา ห้า ปีแล้ว คือตุลาเนี้ย ห้า ปีแล้ว แล้วก็กว่าจะได้มานะทุกคน คือมัน มันออกมาได้ประมาณปีหนึ่งแล้วมั้ง แล้วหลินก็อยากได้ ไอ้เนี้ย หลินก็ไปขอพ่อ หลินไปขอแม่ก่อน ไปขอแม่ แล้วแม่ก็ไปเตรียมตังกำตังไปจะไปซื้อให้ หลินไปถามร้านที่หนึ่ง ไม่มีค่ะ ร้านที่สอง ไม่มีค่ะ แต่ว่าถ้าจะเอารุ่นสีดำ ร้อยยี่สิบแปด ต้องรอค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวสั่งของแล้วอีกสามวันมารับ วันนั้นก็แห้วไป กลับมาอีกสามวัน ก็ไปด้วยกัน แล้วก็ทีนี้พ่อไปด้วยไงทุกคน พ่อถาม เอาอะไร เอาเงินมาทำไมเยอะแยะอะไรเงี้ย เข้าร้านจ้า พ่อไม่รู้ พ่อไม่รู้ แม่ซื้อให้ ได้เลยเครื่องนี้ ซึ่งถามว่าใช้งานคงทนไหม คือหลินไม่ได้มาแบบอวยหรือว่าอะไรไง แต่ว่าคืออันนี้ก็จ่ายตังเอง ไม่ได้สปอนเซอร์อะไรทั้งสิ้น ก็เป็น iPhone เครื่องแรกในชีวิต iPhone เครื่องแรกในชีวิต แล้วก็คิดว่าจะซื้ออีกทีก็คือ iPhone สิบสี่ หรือ สิบห้า เลย ซึ่ง สิบสี่ ก็จะออกแล้ว อาจจะรอ สิบห้า ก็ได้นะ นี่แล้วก็มันเป็นรุ่นรุ่นแรกที่มีแบบเป็นกล้องคู่แบบเนี้ย เออ ตื่นเต้นทุกคน แล้วก็ดูความถลอกปอกเปิกนะ อ้าวมืด ความถลอกปอกเปิกนะคะ ตกนับไม่ถ้วน ตกน้ำไม่ท่วนแล้วนะ แล้วก็ฟิล์มที่ใช้ เมื่อก่อนจะมีฟิล์มข้างหลังด้วย แต่ว่าลอกออกไปแล้ว แล้วก็มีฟิล์ม แล้วก็มีฟิล์มที่ใช้คือฟิล์ม ตอนแรกอะหลินไปร้านแล้วก็ติดฟิล์มประมาณสี่ร้อยเก้าสิบ ผ่านมาประมาณสองปีหลินก็แกะค่ะ แล้วก็ซื้อมาเปลี่ยนเอง ตั้งใจมากเปลี่ยนเอง ตื้อตื้อตื้อเปลี่ยนเองจ้ะ สรุปคือมันมีแบบ มันมีอันเนี้ยทุกคนเขาเรียกอะไรเห็นไหมนะ ไม่เห็นมั้ง มันจะเป็นแบบ เป็นรอยสุญญากาศข้างในอ่ะ ก็เลยแบบเออเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเปลี่ยนใหม่ อืม เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนใหม่ จะไปเปลี่ยนใหม่จนใช้จนจนลืมไปแล้วอะ ก็เดี๋ยวจะหาเวลาไปเปลี่ยน ใครอยากเป็นสปอนเซอร์ก็ได้นะคะ ก็ส่งมาให้หลินได้เลย ทักทักหลินมาได้ เครื่องนี้ห้าปีแล้วนะ หลินก็ไปเปลี่ยนแบต แบตเตอรี่นะคะ แบตต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือควรที่จะไปเปลี่ยนได้แล้ว แล้วหลินก็รอจนประมาณ เจ็ดสิบอะ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก มั้ง หลินก็ไปเปลี่ยนล่าสุด ค่าเปลี่ยนอยู่ที่ พันแปดร้อย บวกกับ สามร้อย เนาะ ค่าแรง แต่ถ้าไปเปลี่ยนที่สาขาไอคอนสยามหรือเซ็นทรัลเวิลด์จะไม่เสีย สามร้อย บาทนะ ก็อันนี้ โอเคค่ะ วันนี้มาสั้นๆ อยากจะมาโชว์ แล้วก็มาคุย พูดคุยกัน หาชอบไม่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ